สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะหนิงก็เอาผลงานเสื้อครอปลายพัดซ้อนนะคะ เป็นแบบผ่าหน้านะคะ ผ่าหน้าติดกระดุม มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะคะ ลายนี้นะคะหนิงก็มีคลิปสอนนะคะ อยู่ทางช่อง YouTube นะ Crochet by Ning นะคะ แล้วก็หนิงก็ทำบ่อยมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแขนเสื้อนะคะ ที่ลูกค้าขอความยาว สิบหก นิ้วนะคะ หนิงก็ยังทำยาวไม่ถึงนะคะ ก็เก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวได้ความยาวเสร็จแล้วหนิงจะเอามาให้ดูอีกทีนะคะ ตรงกระดุมนะคะก็จะเป็นกระดุมไม้นะคะ หนิงสั่งซื้อมานะ ใช้วิธีเจาะเป็นรังดุมนะคะ คลิปก่อนตัวก่อนหนิงจะใช้เป็นกระดุมหลอก เป็นกระดุมป๊อกแป๊ก แล้วก็เป็นกระดุมโครเชต์นะคะ ทีนี้ครั้งนี้นะคะ ลูกค้าขอเป็นกระดุมแบบนี้เลยก็น่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ คือเข้ากับ เข้ากับตัวเสื้อนะคะ เข้ากับแบบเสื้อแล้วก็เข้ากับสีไหมมากๆเลยค่ะ ไหมก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้เป็นไหม เอ็น อาร์ นะคะ เส้น ยี่สิบ ไม่อ้วนนะคะ หากเพื่อนๆสนใจก็สั่งซื้อได้ค่ะ